กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงสิไปบ้านนาโพเหนือเนาะ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็คือสิไปวัดจันทคามพี่น้องเนาะ ก็คือสิเอาเงินไปมอบให้ยาพ่อเพิ่น เพื่อเฮ็ดสร้างประตูโขงหั้นแหละพี่น้อง ก็คือมีเงินอยู่ มีเงินยาอ้ายคนหนึ่งเนาะ เพิ่นฝากมาให้ 1 ล้านกีบพี่น้อง 100 ดอลนั่นแหละ ก็ 1 ล้านกีบเนาะ ไปช่วยสมทบทุนให้วัดบ้านนาโพพี่น้อง เพื่อเฮ็ด เพิ่นสิเทกันเปื้อนวัด แล้วก็เฮ็ดประตูโขง หรือเฮ็ดประตูทางเข้าหั้นแหละพี่น้องเนาะ โอเค ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่ายาพ่อเพิ่นสิอยู่วัดหรือบ่ หรือจั่งใดเนาะพี่น้อง โอเค ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเตียงก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เทกันเปื้อนมาอีกเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นเทมาก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เพราะว่าสาเหตุที่เทนี่ก็ บ่าวเตียงถามยาพ่อเพิ่น เพิ่นบอกว่าอยู่ในวัดนี่เพิ่นบ่ให้ตั้งกองบุญอยู่เทิงหัวแจกเนาะ เพิ่นให้มาตั้งทางลุ่ม แต่ว่าบ่ได้ยามฝนยามหยังแล้วมันสิเปื้อนพี่น้อง เพิ่นก็เลยเทกันเปื้อน เพื่อบ่ให้มันเปื้อะเปื้อนบังตั้งกองบุญเนาะ แล้วก็อันนั้นก็พี่น้องก็ยังกำลังทันได้เริ่ม ช่างเพิ่นยังบ่ว่างพี่น้องเนาะ ประตูโขงทางเข้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเตียงก็สิเอาเงินขึ้นไปมอบให้ย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง บ่าวเตียงก็สิขึ้นไปมอบให้ย่าเพิ่น สบายดีย่า
สบายดี
เทพื้นบ่น่ะ
เออ
โอ้
หว่าง 11 โมงนะ
โอ้ มื้อเช้านี่บ่ เห็นย่าส่งไป
ส่งไปเบิ่ง
<laughs> เบิดจักสอบประมาณนี้ย่า
เบิด 12 สอบ
อ๋อ 12
ยังไม่สั่งเขาลงมา ยังสาม สี่ ยังอยู่ห้าสอบ บัดหกสอบพู้นแหละ ยังแวกนั่นแหละย่า พอบัดนี้ โจไว้อันเฮ็ดผักตูโขงนำพ่อตนบัดนี้
เงินสำคัญก่อนเนาะ
เอาตัวสำคัญผักตูโขงก่อน พ่อออกพ่อตนพาเฮ็ดพาไปแล้วตกแรงตกใจแล้วสิได้เฮ็ดนำพ่อออกหั้นนะ
อ๋อ แม่นๆๆๆ
เฒ่าพ่อออกพาเฮ็ดพาไป พ่อออกเว้าว่า อันมาเว้ามื้อเช้านี่ว่า เฒ่าชุมขน้อยพาเฮ็ดพาไป ให้ย่าเก็บไว้อยู่หั่นแหละ ใช่เลย เงินคำแก้วก็ดีใช่เลย โดยว่า อันตกแรงตกใจพู้นแหละ เทื่อหาเงินหาทองให้มันได้ เพื่อสิแล้วนี่ก็พอแห้งเขาเว้า
แล้วเข้าพุ่นแหละเนาะ
แล้วเข้าแล้วน้ำเข้าก็เล่าก็แย่ไปแล้วใช่เลย เดือน4เดือน3มาแล้วเอาสร้างเอาหยังมาเบิ่งเงินเบิ่งคำอยู่แหละเก็บชาวบ้านชาวเมืองใส่พร้อม
โดยโดยโดย
ให้บอกเพิ่นมันนั่นเด้อว่าเออเจ้าอ่ะ
โดย
บอกไปมันนั่นแหละเท่า หอกพอตนพร้อมหมดเลยใช่เลยอันยาที่ว่าเพิ่นนั่นก็ ยังเท่าใดเท่าใดก็เก็บไว้
โดย
ที่ว่าเทไปแล้วก็ยาดอกอันโตที่ว่าเบิดเลยโตยังน่ะเอาไว้ เก็บไว้
โดยโดย
ลงไปผัก
เพราะมันก็ใช้หลายเนาะ
มันใช้หลายเลยเด้
อ๋อ
มันเบิดหลายได้จ้างสร้างเทนี่ก็เบิด 500,000บ่ได้เทวงอันนี้
โดยโดย
ซั่นเขาบ่เท ของมันเปลืองดินเขาเอา นะนี่เปลืองของเขาเฮ็ดนานี่เด้
มันยามันล็อกเขาแต่มันได้สะอาดมองตั้งของบุญเนาะ
เออแม่นละ
เพิ่นบ่ให้ตั้งอยู่เทิงอยู่ในบ้าน
เพิ่นบ่ให้ตั้งอยู่เทิงเด้เขตนี่เพิ่นให้ตั้งอยู่ลุ่มอันอยู่เทิงนี่สำหรับไม่ออกมาตนฟังเทศน์ฟังธรรม คนเต็มห้ามเด้ห้ามห้อมนะให้ตั้งอยู่พุ่น เธอมีบุญใหญ่บุญเตพุ่นละเท่าได้บุญใหญ่บุญเตแล้วก็ เข้ากันเล่ากันแย่แล้วก็เดือน3เดือนยังเฮ็ดบุญกองข้าวกองน้ำแล้วก็ได้เงินในคำเก็บเบิ่งเงินหลอกรวมมันได้เท่าใดเท่าใดก็
โฮมใส่เนาะ
โฮมใส่กันเอาสร้างมาเฮ็ดบัดนี้เพื่อสิแล้วอันนี้พอแห้ง
แม่นแม่นแม่น
มันว่า จักล้านเท่าใดล้านบ่จักเพิ่นว่า
แม่นแม่นก็หลายล้านนั่นแหละหลายสิบล้านแหละ
หลายล้าน เออพุ่นแหละ ของมันประตูใหญ่เด้ประตูโค้งใหญ่เด้ประเทศให้คักให้งามนะ
เพื่อสิแล้ว
เออเพื่อสิแล้วสิทั่วนะ
มื้อนี้เฮาก็เอาเงินมามอบให้อีก1 ล้านเนี่ย นี่เด้อเป็น1 ล้านกีบเนาะพี่น้องก็เป็นเงินของอ้ายสมสนุกบริบงครอบครัวเพิ่นเนาะ มอบให้ย่า1 ล้านกีบก็ให้ย่าให้พรเพิ่นเด้อย่าเด้อ
เออ <coughs> ยะถาปริภาปลาปรินติตุตินังเปตนังอุปกัมปตินิชิตังปัจจตังตุมหังเขมเวชันโทนิจปาชันโทปาลโสยะถาติลโสยะถาสาพีติโยมิวาชันตุสาปาโลโควินัสสันตุมาติภวันภวันตลายโยสุขีติกาโยโกภวะปิวาทนาชีนิจานิจังโพตาปัญจานิโดจัตตาโลธรรมาวาชันติอายุวันโนสุขังพลังอัฏฐาชิเมกาชิเมยติเมตาจกาจเมเปตนังทากินังกาชาวเพกาชามโนตลังในนยังวาจโกวายวัญญาปริเทวนานาตังปิตานาทายาเอวังติฉันติยาจโยอัญญันทโกตากินากินังสังคมีชุปติกิตากิตาละตังหิตายาธนาโสปกัมปติสุญันติธโมชาอัญญานิทัจจิโตเปตานะมุชาจักจาวละลาพลัญจาติโกนามานุปาตินังตุมีปุญญังปาจุตังอนามคันติทานไปไหลมาเก้าเด้อทำเศร้าไหลเข้ามาแรงบาดนี้ให้บุญค้ำบุญอยู่บุญชูบุญทรงเด้อ <coughs> ให้อยู่ดีไม่แห้งให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยบาดนี้
สาธุเนาะ
โชคให้มันบาดนี้
โดย ก็คอยเก็บโฮมเทื่อเล็กเทื่อน้อยนะย่าเนาะ
คอยเก็บโฮมทะเล็กทะน้อยไปนะโฮมไว้ไว้ มันหลายเทื่อมันสิหลายเข้าหลายเข้าที่ว่าตัวบดก็ บุญกุศลคือเก่าตัวบดนี่คือ
แม่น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 
คำเฮ็ดเทนี่คือเก่า
โอ้คำแล้วประตูโขงนี่มีแฮงแล้วย่าเนาะ
ตัวที่ยังน่ะ มีแฮงแล้วประตูคงนี่ก็ดีช่วยของบ่ตนแล้วของบ่ตนพาเฮ็ดพาไปแล้วก็สิได้เฮ็ดแล้วบัดนี้เติมกันแล้วเงินคำแก้วยังเท่าใดยังเท่าใดก็คิดไล่ใส่กัน
โดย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 
พุ่นแหล้วเดือน 4เดือน 3พุ่นแหละเดือน4เดือนนั้นพุ่นแหละ
ถ้าเพิ่นลงมือเฮ็ดนี่ก็นำ
คันเพิ่นลง
บ่หลายเดือนปานใดก็แล้วดอกเนาะ
บ่หลายเดือนไปดอกคันเพิ่นลงเฮ็ดลงมือเฮ็ด เฮ็ดทางเทิงก็มุงหลังมุงหันมุงนี่จักเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แล้วเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็งบประมาณนี่แหละเนาะถ้ามีงบพอมันก็ไวคือว่าหั้นแหละ
งบ มีงบพอ คันได้เงินไว้ก็พอ
โดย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 
เงินทางนั้นทางนี้นะช่วยกันนะ
เจ้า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 
แต่ว่าช่วยเหลือกันแต่ว่าให้บุญค้ำบุญอยู่บุญชูบุญชง
แล้วก็
ทานไปไหลมาเก้าทำเช้าก็ไหลเข้ามาแรงเด้อไอ้ยันเนี่ยให้อยู่ดีมีแฮงไอ้ยันว่า
โดยโดย โดย อ้ายสมสนุกบุรีวงศ์
ไอ้ชมชนุกไอ้ชมชนุกมาวงเนาะ
โดยโดยโดย
ให้เราอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีกินสุขให้เราร่ำเรารวยให้มีแต่มานเงินมานทองให้อยู่ดีมีแฮงผ่านมันยาวเมียดบัดนี้ให้บุญค้ำบุญอยู่บุญชูบุญชงเด้อไอ้ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้
โดย โดยโดย ก็เฮาก็สิเอามา ให้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะเพิ่นเอามาให้เพิ่นให้ผู้นั้นฝากมาผู้นี้ฝากมาก็มาสมทบทุนกันพี่น้องเอ้ยพอได้
เจ้า แม่น แม่น
เทื่อเล็กเทื่อน้อยก็มันหลายเองมันดอกเนาะย่าเนาะ น้อยหลายเทื่อน้อยก็ได้อาจจะหลายหลายเองมัน
หลายเทื่อน้อยก็หลายขึ้นหลายขึ้นก็มี มันเป็นเองมันดอกนะ
โดยโดยโดย
พุ่นแหละเท่าออกบ่ตนพาเฮ็ดพาไปพุ่นแหละเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้ของส่วนรวมอันนี้
แม่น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 
ของส่วนรวมของพอตนอันนี้
โดยโดยโดย
ของพอตนเว้าบ่ได้ก็แม่นถือความเขา
โดยโดย
เขาพาเฮ็ดมันได้เฮ็ดนะเงินคำแก้วบ่ได้ไปใช้ดอก
โดยโดย
เทนี่แหละมันแล้วมันทั่วบัดนี้โจะแล้วบัดนี้
โดยโดย
โจะซะก่อน
จะเก็บโฮมไปเฮ็ดสู่คงเนาะย่าเนาะ
เก็บโฮมให้พอตกคงก่อนบัดนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่ได้ไปใช้และยาและเทนี่บัดแล้วแหละพอแล้วซ้ำนี่ เก็บกำไว้ซะก่อน
อ่ะซั่นแหละเนาะย่าเนาะเฮาขอตัวกลับก่อนเด้อย่าเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะ กลับก่อนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบุญค้ำบุญอยู่บุญชูบุญส่งเด้อ
โดยโดย โดย
ให้ฮอดเฮือนถึงซานอยู่ดีมีแฮง
สาธุเนาะ
เจ็บความจนอย่าได้มีแต่ร่ำแต่รวย
โดยโดยโดย โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ซื้อนมกับข้าว ไปให้ลูกน้อยอัน สาวเพิ่นที่อยู่เถียงนาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะที่ เพิ่นมาขออาศัยเถียงนา อันพี่น้องทางผัวเพิ่นอยู่หั้นแหละ เราก็บ่ เราบ่มีนมให้ลูกเรากินมื้อน่ะพี่น้อง บ่เตียงไปเห็นก็สงสารเนาะ ก็เลยมาได้ซื้อนมกับข้าว ไปให้ลูกเราพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮ้อน สบายดี <laughs> เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
นั่งอยู่
นอนแล้วบ่หน่อย
นอน
เอามื้อนี้เฮาซื้ออันข้าวกับนมมาให้เพิ่น
ขอบใจเด้อ
<laughs> เห็นว่ามื้อนั้นอันเพิ่นบ่มีนมกิน
แม่น
กินนมหยังนะอัน
นมตามะลิ ไอ้นี่กินได้อยู่
เดี๋ยวนี้หั้นใด
โดย
เพิ่นนอนแล้วบ่นะ
นอนแล้ว
อันอายุจักปีนะเจ้าบ่
22สิเข้าเลยนะ 22
22 สิเข้า 21 21 ปีปลายเนาะพี่น้อง
21เลยนะ 21 ปีปลายเลย
อันข้าวเรากินข้าวหยังนะน้อย
ข้าวกล้องนะซีรีแลก
ข้าวอันนี้
เลย
ก็ซื้อมาถูกอยู่เนาะ
เลย
<laughs> แต่นมหาบ่แม่นนมอันนี้บ่
กินคือเดียวอะกิน ตอนแรกก็กินนมอันนี้แต่บ่มีเงินแล้วก็เลยซื้อนมอันนั้นให้เพิ่นกิน
อ๋อแต่ก่อนก็กินอันนี้อยู่
เลย
โดย บัดกินอันนี้เพิ่นบ่ให้บ่
เพิ่นบ่ให้ดอกแต่ว่าเพิ่นมันเป็นไอ มันหวาน
มันหวานเนาะ
เลยเจ็บคอ มื้อนั้นก็พาไปหาหมออยู่
แม่
เลย
นโอ้มัน นมอันนี้นมตามะลินี่เนาะพี่น้อง
เลย
มันเพราะว่ามันเป็นนมมันใส่เป็นชง
ชง
โอวัลตกมันตินพุ่นเนาะ
โอวัลตินน่ะข้าวจี่อะนะเลย
ใส่ข้าวจี่ใส่ขนมปังกินพู้นพี่น้องมันบ่แม่นนมให้เด็กน้อยกิน แต่ว่ามันบ่มีเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดคือว่าหั้นแหละ
เลย แต่มัน
<laughs> ยังซั้นได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำบ่มื้อนี้ฮะ
เลย
เอาเป็นหยังคือบ่กิน
ยังบ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกิน
เลย
<laughs> โอ้ เอาเดี๋ยวเราสิเอาเงินไปให้อีก200,000เด้อ
เลยขอบใจ
ทั้งเบิดทั้งมวลนี่แหละเป็นของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นฝากเงินมา
เลย เลย
ไว้ให้ไว้ซื้อให้เจ้า
เลยขอบมกขอบใจ
ฝากให้อวยพรให้เพิ่นแหน่เว้าซะนี่แหละเข้าใจ
ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อขอให้หั่งให้มีขอ อย่าให้เจ็บขออย่าให้ไข้ขอให้อยู่ดีมีแฮงคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้อายุยืนยาวสาธุ
สาธุเนาะ
สาธุ
<sighs> ชีวิตก็ลำบากเนาะเข้าใจเนาะ
โดย
บ่ได้มีหยังพี่น้องเราก็อยู่เถียงไร่เถียงนา หลังหญ้าอาศัยที่เขาอยู่ซ้ำ ของพี่น้องทางผัวบ่แต่ว่า
โดย โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ชีวิตก็หากินไปวันๆเนาะรับจ้างรับบ้ายกินไปวันๆเราก็ได้
โดย
ເອົາ ໂອເຄຊັ້ນ ດຽວບ່າວຕຽງຂໍຕົວກັບກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ມື້ໜ້າຊິແວະມາຢ້ຽມໃໝ່.
ໂດຍ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍຕົວກັບກ່ອນບາດນີ້. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍຕົວກັບກ່ອນເນາະ ໄດ້ເອົາເงิນໄປໃຫ້ວັດບ້ານນາໂພເໜືອ ແລ້ວກະເອົາຊື້ເຂົ້າກັບນົມມາໃຫ້ອັນສາວໃຈກັບລູກເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍຕົວກັບກ່ອນ ບັດນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະບ້ານກໍຢູ່ໄກຢູ່ພໍສົມຄວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະສາວໃຈກໍເປັນຕາສົງສານລາວຢູ່ ເພາະວ່າລາວກໍຢູ່ມາຂໍອາໄສດິນພີ່ນ້ອງທາງຜົວຢູ່ ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກໍລາວກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີລູກນ້ອຍພ້ອມ ລາວກໍບໍ່ມີນົມໃຫ້ລູກກິນ ກໍຕ້ອງເອົານົມອັນຕາມະລິ ນົມຂຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ລູກກິນ ສົມກັບນ້ຳ ຊຶ່ງມັນຫວານເນາະ ມັນແລ້ວກໍບໍ່ມີປະໂຫຍດ ແລະມັນກໍບໍ່ແມ່ນແນວໃຫ້ເດັກນ້ອຍກິນນະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເປັນໄຂ້ເນາະ ມັນຫວານແຮງ ເຈັບຄໍ ແລ້ວວ່າຕ້ອງພາລູກໄປຫາໝໍອີກ ແລ້ວກໍຕາສົງສານລາວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຜູ້ໃດຢາກຊ່ອຍເພິ່ນເບື້ອງຕົ້ນ ຫຼືຈັ່ງໃດກໍຕິດຕໍ່ຫາບ່າວຕຽງໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕຽງຂໍຕົວລາໄປແລ້ວ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກຜູ້ທຸกຄົນເນາະ ທີ່ໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງໄປໃຫ້ເພິ່ນໃນມື້ນີ້. ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸກກາຍສຸກໃຈໄປຕະຫຼອດຊີວິດ. ເຈົ້າໃຫ້ມາສ່ຳໃດ ຂໍໃຫ້ກັບຄືນຫາເຈົ້າຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕຽງຂໍຕົວລາໄປແລ້ວ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ.